เอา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  <laughs> ตายตายตาย อืม ไข่โคแล้วเนาะ
รู้แล้ว อ่ะ
อืม นูไข่เด้อนะ
ไข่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 
ว้าว ใหญ่กว่าอันนั้นอีไข่มันนะใหญ่กว่าตัวห่างใหญ่นะห่างเสือน้อยไข่ใหญ่
อืม ไข่โค
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแรงๆ ทีนี้กะ ตอนแรกค้ำมือตื้อตาเตื้อแล้วพี่น้องสาวดาวมาสวนมันอาย มาว่าสิปั้นมันน้ำอายนี่แหละ มาแล้วผัด ฝนว่าสิตก ก็เลยฟังเบิ่งบ่ได้ปั้น แต่ตอนนี้นันดาวว่าสิไปหาอยู่หากินพี่น้อง ว่าสิไปหา ต่อยไข่มด มดส้ม หรือว่าเอิ้นว่ามดแดงแหละแต่ถ้าผู้ไทยเฮานะ บ้านดาวนะเอิ้นว่ามดส้ม หาเลาะเบิ่งแถวนี้แหละ ปะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมานบ่ได้เลย นี่หาเลาะหาแย่แถวนี้นะ เขาว่าอยู่อันนี้อยู่ภูมิไม้นี่ภูมิไม้กระแดงนี่มีอยู่สองห้าง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง ไข่บ่ได้ไหมเอามาเลย ป้า แม่หลายก็ดอ เอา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  <laughs> ตายตายตาย อืม ไข่โคแล้วเนาะ
รู้แล้ว
ไอ้แล้วแม่น่ะหลายกระดอนนะ
บ่ไหวด้านแม่นี่แล้ว
เออน่ะยังอยู่อีห้างหนึ่งพี่น้อง นี่นะ ห้างบักใหญ่ๆ
ได้บ่แบบนี้แตะแล้ว
แม่มันแตะเลย
ขาจ้ะ
พากระบอกเฮาเฮาเขาได้จิตบ่เดี๋ยวเนาะ
เออได้แตะแล้ว
เออ ตาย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 
แตะแล้วแตะแล้วแตะแล้ว
ห่างแตะก่อนเลยได้ไหมเชอะกันไหมแย่จุ ตายตายตาย อืม
มีทอง
โอ้ยน่ะเฮ็ดท้องไหลาย
มีทองหลายก็ได้เลย มีทองซ้ำ
เอาฝนก็มาบัดนี้ เออบ่ท้อมือได้ไหม
แตะมาแล้ว ไข่นี่กะ
ป้า นี่นะ
สองห้างซ้ำนั้น
สองห้าง จะสิพ่อกิน พ่อและเฮินเดียวเฉอะ ไปไปกันต่อพี่น้อง ยังไงยาวบัดนี้
เห็นบ่
ลองเบิงลองเบิง
เย็บ
ฝนก็มาบัดนี้นะฝนตกเลย โอ้ โอ้
ไข่บ่
ไข่ไข่ไข่ ทำบ่หลายไปเลยเออไข่ฮีบ่แม่นไข่โค นะไข่มันบ่ใหญ่
ยอโผล่เดือด <laughs> ไม่นาน
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เบิ่งกันดูพี่น้อง
เบิ่งนำกันดูอ่ะ เด่น
ได้บ่หูใครฮีมึง
อืม ได้อยู่บางถ้วยนึงเดี๋ยวนี้ แม่ก็หลายได้เนี่ย ได้อยู่บางถ้วย แบบนี้เลยสองห้างเฮ้ย สามห้างพู ปาด
นะตีตีกันอยู่นี่นะเด้
ว้า วโกงนี่เนาะ นี่นะห้างนี่
ไหมละถึงเฮอสึ
อือ แต่ไม้บ่ถึง ห้างเสือหลายเลย สามสี่ห้างเอาลองเบิ้ง <laughs> เฮ็ดเฮ็ด
ใช่บ่สบ
โอ้ไข่ไข่ ไข่โคอยู่
แต่ว่างได้หมดส้มนะปื้อไปทางนั้นได้ ต่างก็ได้หูหมดน้ำเขาท่อง
<laughs>
คือเขาว่าบัก หรือว่าเอาท่อง
เออมันไปทางนั้นอะไรได้ ไข่อยู่ เด้ ไข่ใหญ่อยู่ได้
ซื้อมาละ แง่ที่แง่กับมันจะเป็นเลย
บ่เชิงเนาะ
อืม
บ่ได้เฮปะโลดเด้อเฮกะ บ่หลายซ้ำอยู่หั่นนะ ซ้ำอยู่คุมกระแดงนั่นน่ะบ่ซ้ำได้ ไข่เถอะไข่อยู่ ลื่นห่างบนกินนี่บ่หลายซ้ำตัวพุ่น เด้
โอ้ย
โอ้เฮ
นั่งเลยนะ
ละ
ไหนเด้อ เรือมดแล้วสะเดาะ
นี่นะ ไข่ก็เก่าอยู่น้อยนึง
อืม
เลยตึม มันยังอีห่างนึงเดี๋ยวติดกันให้พี่น้องนะ
ได้อยู่บ่
ไอ้ชิ้นหาวิธีแย่นะเลยบัดนี้ ลองเบิ่ง อ๋ออ๋อไข่ไข่ไข่ปลาโคลงแล้วลงแล้ว
ใช่บ่
<laughs> เรื่องแง่งในกระต้านะ
คืออยู่บ่คือบ่
เออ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 ลองไว้ดู
คือบ่
ดูอยู่ เฮอยู่เอ้
เฮ้
ย <laughs> ดูอยู่เฮได้ โอ้ขู่ลงมา
โอ้ยที่ได้ดิ มันเฮาเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันฆ่าไหมตัวนั้นมันเป็นงามลงมาพี่ ดาวได้กระเพกระซ้ำเดียวแบบนี้นะ ตกลงดินพี่
ได้ดิเนาะ
เออ มันสูงเหรอเนาะไอ้นั่นเลยสะ
ที่ได้ดิ
<laughs> ตกลงนะเบิ่งดูนะ ข่าวสลานสลานลงมา ป้า
ห่างสูงเลยนี่ ได้สุดไปเต็มร้อยเลย
เต็มแล้วมันมันอยู่ยะเฮ้ย
ก็ไปได้ ก็ไปได้อันนี้เดี๋ยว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 
อืมพอแล้วพอแล้ว
โก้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 
มันเอาบ่ได้แล้วก็ย่า
โก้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 
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไร
หลายกว่าเก่าแม่มันนะน่าอยู่แถวข้างนี่กันนะ มันคาบเอา
น้ำมันเฮแถวนี้
มันเป็นนางเป็นอันนั้นอะไรใด
เป็นแบบนั้นละแม่เป้งจะเป็นแม่เป้ง
อืมจะเป็นแม่เป้งแล้วนะ
จะเป็นแม่เป้ง มันไข่ถึงมันเห็นมันเห็ดถึงแล้ว
อืมเฮ็ดหั่งได้หึงแล้ว อ่าลองดูพี่น้องนะมีแต่แม่ทั้งหมด ไข่ก็มียุบมันบ่หลายไปเลย แม่มันหลายกว่า ยามนี้บ่มีมอนนะ ยามเลย
เดือนสี่กูเดี๋ยวว่า
เอาเดี๋ยวนี้เดือนสี่
เออเดือนสี่เดือนห้าคอยกับกู
โอ้ หากระเดือนสี่เนาะ ฮะพี่น้อง ในหลายเติบแล้วได้
กินแล้ว
พอกินแล้วได้
เป็นนี้ก็ชนะ นี่บ่นอ
เออนะเบิ่งห้างน้อยนี่นะบ่
ติดตายอยู่บอก น้อยลงมาจิตเอาบ่ได้บ่เนาะ
จักไร ไปเถอะไปเถอะจิต
เออ
นี่นะห้างนี้พี่น้อง เดี๋ยวชีตัดลองเบิ่ง ตัดมาซะจะลุมเอาชียาแย่ได้บัดนี้ อันนี้ห้างมาเขาสวนมันเลยพี่น้อง เดี๋ยวห้างนี้ใช้ใหญ่ๆนะ เดี๋ยวห้างมาลุ้นนึง ว่าเพิ่นสิไข่สมห้างอยู่บ่ อ่าน่าสูน้อยนี่กันเนาะ คูลงแล้ว โอ้ จับไปเลยได้คูเชียว
กิโลจ้าเออนี่อยู่
มีอยู่บ่
เออ
ไปแต่โชว์พอหันได้เนาะจะเล่าเลยนะเอากระตาโชว์พอนั้นบ่ได้บ่
ลองก้อนเจ้า
จ้าล่ะ
นี่จะส้มได้สะวอนเออ
ห้างเยอะแต่ชื่อบ่ แม่มันเฮ็ดใหม่นะซะ
เออหาส้ม ยำเอ็ดไหม
อือ หาก็ก่อห้างใหม่ไปจัก ได้มีอยู่เด้
นี่จะไม่นี่บ่
ห้างผสมใหญ่เนาะ
มันส้มไง
<laughs> โอ้เฮแล้ว
นะเฮ้ยได้
นั่นเฮาจังบ่กล้าเฮ็ดเฮายามมันเฮ นี่หมานอยู่ได้มื้อนี้ได้ ถึงสิบ่ได้ปั้นมันก็ได้หมด <laughs> ได้ไข่หมด <laughs> มาแล้วฝนตกขนาด ว่าสิมาปั้นมันซะเนาะก็เลยปีนแผนไปหากินบัดนี้นะ มาแย่ไข่มด หากบ่ได้แย่เองเด้คือเอ้ยแย่นี่นะ <laughs>
อ่าเฮ้ยมาละ
เอ้ยเป็นคนแย่ดาวสิบ่ได้แย่ แย่ไข่มดแดง เฮมาแล้วบ่
อย่าให้หลอกไป
อ่ามีอีกห้างหนึ่งอยู่หั่นนะ
มีก๊อกสอง
อืม มีก๊อกสองอี ไข่บ่ตัวนี้
แต่บ่เห็นหุงเลย
บังบ่ที่ผู้สิเบิ่งเฮกอะ
จะคือจะ
นี่ตัดภาพมาบัดนี้เชิญได้หลายแล้วนะพี่น้องอะ ผู้ แม่กับไข่ก็สิซ้ำเดียวพู้นแหละ
อ๋อห่างนั้นให้คักตะบนปุ๊บ
สิเด้อเทิงผู้
นะ ตบโยดอยู่
อืม ผู้ห่างฮะกะ
สูงลึกโลก
บักใหญ่ๆแต่มันอยู่สูง สิเอาบ่ได้แท้ เอากะหาตัวมันเอาได้ฮะเลยฮะหับต่ำๆนี่แหละ ทางสูงหับเอาบ่ได้ ค่อยมันจะคือสิไข่นี่แหละ ไข่บ่หัน หนักบ่เหลือน้อยแล้วชะเนาะ อืม นูไข่เด้อนะ
ไข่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 
ว้าว ใหญ่กว่าอันนั้นอีไข่มันนะใหญ่กว่าตัวห้างใหญ่นะห้างเสือน้อยไข่ใหญ่
อืม ไข่คู
โอ้
น่ะ
โหนหมานหมานหมานมานี่ โอ้ นี่ มาแล้วมาแล้ว จำนี้แล้ว <laughs> มาโซนมันก็ได้ไข่มด หาเล็บโซนมันนี่ได้นี่ก็ได้ นี่ นี่ ตอนนี้ค่ะหญ้าแย่แล้วพี่น้อง บ่ไหวเจ็บ <laughs> แล้วก็มันมืดได้พร้อม ตอนนี้ก็สี่หอดห้าโมงละ ค่ำเลย นี่ไข่มดที่เฮาแย่ก็ได้หลายเติบนี่ นี่ เดี๋ยวเฮาจะไปหาน้ำหานั้น มา เลี้ยวเอาแม่มันอ้อ เฮาเอามือแต่ไข่ นี่ก็ได้หลายเติบอยู่ นี่ พอกินแรงอยู่เด้อ เฮาก็ได้หลายเติบ นี่ได้พอกินแล้วก็ พากันมือแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ได้ในยูน้อยกินแล้วก็มือแล้วคำละ สำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีพี่เลยไร พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย